สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 314 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ เพราะหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพปลนะ มี2เหรียญนะคะคุณลูกค้านี่นะ2เหรียญนะคะเอาหนูให้ดูทีละเหรียญเนาะ นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ มี2เหรียญนะ2เหรียญนี้หนูเอา400 บาทนะคะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆนะพปลนะ2เหรียญนี้หนูเอา400 บาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เหรียญสวยจริงๆนะคะสวยมากๆเลยนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญ ธรรมรังสีนะคะวัดบางเลนสุพรรณบุรีนะคะ2509นะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะเหรียญนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นเหรียญ วัดหนองกระโดนนะคะเหรียญวัดหนองกระโดนนะคะ2470นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะเหรียญวัดหนองกระโดน300 บาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะคะวัดนกกระจาบนะ นี่นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะ2482นะคะ มันเปื้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพ300 บาทต่อไปนะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6รายการที่6นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ นี่นะหลวงพ่อท่านคล้ายอันนี้มีกริ่งนะคะวัดสวนขันนะคะ ได้ยินไหมคะมันจะดัง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะอันนี้350 บาทนะรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้าย350 บาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ350 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ มันมีสองด้านนะ เหมือนกันเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะนี่ มันเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า2478นะ นี่นะคะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดนะคะได้นะคะไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะคะนี่2478นะคะ300 บาทนะคะองค์นี้300 บาท สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นเหรียญหล่อแซยิดนะคะเหรียญหล่อแซยิดนะวัดบางน้ำวนนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะเหรียญหล่อ เหรียญหล่อแซยิดวัดบางน้ำวนนะคะ300 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะ รายการที่10นี้เป็นพระร่วงทรงเกราะนะคะเป็นเนื้อสำริดนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะพระร่วงทรงเกราะเนื้อสำริดองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนี่นะ สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ เพราะหนูมีแต่พระสวยๆนะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดได้นะคะต่อไปนะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะพระสมเด็จนะคะ400 บาทนะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่12นะคะ12นี้เป็นพระสมเด็จนะคะสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะพระสมเด็จนะคะ400 บาทต่อไปนะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะปลัดสุพุทธวัดสุทัศน์นะเป็นเนื้อผงนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะท้าวเวสสุวรรณปลัดสุพจน์วัดสุทัศน์นะคะ300 บาทต่อไปนะเป็นรายการที่14นะคะ14นี้เป็นพระร่วงยืนเนื้อดินกุ สุโขทัยนะคะคุณลูกค้า มันจะออกสีดำๆนะคะ พระร่วงยืนเนื้อดินกุสุโขทัยนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะเห็นชัดกันไหม300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระบุหนังนะคะอยุธยานะคะพระบุหนังอยุธยานี้หนูเอา300 บาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่16นะคะ 16นี้เป็นลิงแกะนะคะ ตาบอกไม่แน่ใจว่าเป็นเขี้ยวหรือเขาอะค่ะ นี่นะเป็นหลวงปู่ทิมานีจารตรงไหนก็ไม่รู้ เด็ดตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะลิงแกะไม่เคี่ยวก็เขานี่นะหลวงปู่ทีมีจานี้400 บาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้สวยจริงๆเลยนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ17นี้เป็นตะกรุดนะคะลงรักถักเชือกนะคะตะกั่ว อย่างอะตะกั่วทุบหลวงพ่อปานนี่วะ หินกันชัดบอเดี๋ยวหนูขยายแป๊บ นี่นะคะลงรักถักเชือกตะกรุดลงรักถักเชือกยาวตะกั่วทุบหลวงพ่อปานยาว5 นิ้วนะคะคุณลูกค้ายาว5 นิ้วนะ นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เนอะคุณลูกค้าชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นตะกรุดใบลานบางบืนนะคะลงรักถักเชือกนะอันนี้ยาว3 นิ้วนะคะคุณลูกค้ามันมี3ห่วงเนอะอันนี้มันมี3ห่วงนะคะ อันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ตะกรุดใบลานบางปืนนะคะลงรักถักเชือกยาว3 นิ้ว500 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้สวยจริงๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระยอดขุนพลนะคะกุเพชร พระยอดขุนพลกุเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดได้นะคะผ้ายอดคุณพลกู่เพชรบูรณ์นะคะ300 บาทสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้เป็นพระหน้าปกนาดูนนะคะพระหน้าปกนาดูนกว้าง 1.2 นิ้วสูง 3.4 นิ้วนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะ พระหน้าปกนาดูนนะคะกว้าง 1.2 นิ้วสูง 3.4 นิ้วนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะ400 บาทนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ400 บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะของ EP ที่314นี้นะคะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ